ไม่ต้องเอื้อม แปรงให้เสร็จเร็วๆ แปรงด้านในด้วย แปรงเข้าไป แปรงข้างบน เบาๆ เดี๋ยวหนูเจ็บฟัน ทำข้างล่างด้วย
ไม่ใช่สีว่าง
ใส่ยาสีฟันแล้ว อ้าว แปรง พอยัง ให้แม่ดูสิ อ้าปาก
เออ
แปรงเองข้างหน้า สะอาดยัง สะอาดหรือยัง อ่ะ ถุย ถุย บ้วนน้ำด้วย อ่ะ เอาแก้วน้ำบ้วน ถือเอง ถือเอง อ่ะ อีก อีก น้ำยังเต็มแก้วอยู่ โอ้ย ห่างๆ ตัวหน่อย